กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องเวียงห้วยแถลงทุกท่านครับวันนี้ก็มา ชมคลิป พระเครื่อง พระสมเด็จเนื้อผง แบ่งปัน เอฟ ซี อีกเช่นเคยครับในวันนี้ก็มีพระที่มา แบ่งปันมานำเสนอ เอฟ ซี ด้วยกัน สี่องค์ครับคลิปนี้เอาสี่องค์นะครับก็ เป็นพระที่ คัดสรรมาในวันนี้นะครับ ก็อาจจะ ไม่ถูกใจหรือถูกใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถาม ราคากันได้นะครับเออครับ ก็มีนำเสนอด้วยกันสี่องค์ในวันนี้ ก็จะมีมันๆเก่าๆเนื้อหา ก็จะได้นำเสนอ เอฟ ซี ต่อไปนี้นะครับก็เริ่มเลยองค์แรกครับเป็นพระ สมเด็จ เนื้อ ผงหนึบๆนะเป็นพระ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ ฟอร์มแบบวัดระฆังนะครับเป็นพระที่มานำเสนอ เอฟ ซี ในวันนี้นะครับก็เป็นพระที่ เนื้อหามวลสารก็ เนี่ยก็ค่อนข้างจะ เนื้อหนึบๆเนื้อหนึบๆแล้วก็ สองก็จะมีมวลสารนะครับนี่มีมวลสาร น่าสนใจนะครับ ก็ ค่อนข้างจะ หนึบนุ่มนะหนึบนุ่มเกผง มวลสารก็ มี บ้างพอสมควรครับนี่เป็นพระที่ค่อนข้างจะ เนื้อหาจะออกแบบ พระ ฟอร์มแบบพระล้างผิวมาหน่อยนะครับนี่ ทำสะความสะอาดมาเรียบร้อย เป็นพระค่อนข้างจะ มี ช่วงองค์พระก็โดนสัมผัสก็จะมี มวลสารที่หนึบๆผ่านการ โดนสัมผัสก็จะออกหนึบๆแก่น้ำมันน้ำมันหน่อยนะครับก็ เป็นพระที่ ฟอร์มน่ารักนะครับมวลสารก็ พิมพ์ทรงองค์ประกอบนะ ก็เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ สิบสี่อาจจะ ผ่านการใช้มาบ้างแต่ก็เป็นฟอร์มพระที่ค่อนข้างจะ เก่า พิมพ์ทรงองค์ ก็เรียกองค์พระก็เป็นเฟรมแบบ หกกระบอกนะครับหกกระบอก เป็นพระที่เฟรมหกกระบอก เนื้อหาก็ ลงกล้องก็จะประมาณนี้นะ ก็มานำเสนอ เอฟ ซี นะครับ เผื่อว่าชอบมาฟิตก็ สนใจก็แอดไลน์เข้ามา ขอภาพเพิ่มเติมได้ครับ เผื่อว่าถูกใจเอาที่ว่าถูกใจนะครับ ขอบข้างก็จะมีรอยปริแยกนะครับ แยกค่อนข้างจะ แปลกตาดูเหมือนกันครับ มวลสารเนี่ยถ้าดูเนื้อก็ จะมีมวลสาร องค์ประกอบคราบแป้งก็มีความหนึบนุ่มครับ ไม่กระด้างเกินไปนะครับ มันจะมีมวลสารบ้างครับ รอยปริครับขอบ องค์พระมีรอยปริปริแยกอยู่ระหว่างกลางครับมวลสารก็ มวลสารก็มีหนึบๆนะ ใสๆ ฟอร์มพิมพ์นี่น่ารักนะครับ พิมพ์ทรงก็แบบ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง หามวลสารนี้ ฟอร์มแบบนี้นี่หาได้ไม่ ไม่ง่ายนะครับ หาได้ไม่ง่ายมวลสารก็มีทุกอย่างครับ ก็จะมีแบบ สีดำๆก็อาจจะเป็น ผงธูปก้านธูป มีเม็ดกรวดสีเทาเม็ดกรวดสีน้ำตาล เนื้อหาก็ เดี๋ยวดึงภาพ มาเรื่อยๆครับ ไล่ให้ดู นี่เฉพาะองค์นี้นะครับ มีแค่องค์แรกเนื้อขนาดนี้ ต่อไปก็จะดู องค์ต่อไปนะครับ สมเด็จฟอร์มแบบนี้ก็น่าจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ ฟอร์มน่ารักครับ ต่อไปก็มาดูพิมพ์ใหญ่อีกองค์นะครับ องค์นี้ก็เป็นพระฟอร์มแบบ พิมพ์ใหญ่เนื้อหามวลสารออกแบบพระ ที่ เกผงพุทธคุณเกผงพุทธคุณ มีเนื้อหามวลสารเป็นฟอร์มแบบพระ มีเป็นฟอร์มแบบพระนี่ครับดูช่วงหัวเขาจะเชิดหน่อย เชิดหน่อย มีการ มีมวลสารแบบหนึบๆตรงนี้ เนื้อหาหนึบนุ่มหนึบนุ่ม อาจจะมีการ บิดงอของพระนิดนึงครับของตัวองค์พระครับ อาจจะมีการดึงออกมาจากแม่พิมพ์ตรงนี้ โดยองค์ประกอบของพิมพ์ก็ เก่าครับ เก่า ฐานข้าง ขอบข้าง มีมวลสาร มีการแตกลายงา มีมวลสารของการแตกลายงา มีความเน่ามีการเซตตัวของมวลสารครับ เก่าได้ใจ ตรงนี้ก็ผ่านการใช้มาแต่เนื้อหามวลสารยังสมบูรณ์ครับ เอวขอบกระบอก ช่วงแขนก็โดนโดนสัมผัสสึกไปนิดนึงครับ จริงก็น่าจะเชิดหน่อย เนื้อหามวลสารนี้ เป็นพระ ได้อายุนะครับมีการแตกลายงา มวลสารก็หนึบหนึบมาหนึบหนึบมา มีความหนึบมีความใสของมวลสารครับ ขอบข้างก็โดยองค์ประกอบขอบข้างก็เหมือนข้างหน้าเลยนะครับ คืออายุเท่ากันนะครับ มีรอย แตกลายงา ช่วงบางช่วงก็มีการ แตกลายงาแล้วก็มีมวลสารแร่ดอกมะขาม จะมีเม็ดกรวดสีเทา มีก็มีแร่ดอกมะขามเม็ดนึงครับ อันนี้อาจจะใหญ่หน่อย มองตะแคงตะแคงก็จะมีความหนึบ อยู่ช่วงนี้ครับช่วงนี้มีความหนึบ ตามองค์ประกอบของ ของพระมีความหนึบประมาณนี้นะครับ ซูมไปใกล้ๆนะ เอฟ ซี ซูมไปใกล้ๆ ก็ผ่านเนื้อหาก็แปลกตาดีครับ ดูช่วง แม่พิมพ์นะช่วงนี้ก็จะมีการ เซตตัวในฐานองค์พระนะครับ มีการเซตตัวก็เป็นบล็อก ดูขอบข้าง มีความลึกนะครับ ถ้ามองตรงๆก็ช่วงนี้จะสูงนะครับ ช่วงนี้จะสูงพื้นข้างในนะครับมันจะสูงกว่า ฝั่งซ้ายก็จะต่ำกว่านะฝั่งนี้จะต่ำกว่า แตกในงามเหมือนวัดพับเลยครับเหมือนวัดเกศชโย องค์พระก็จะ สโลปบิดไปหน่อยครับ ต่อไปก็มาดูองค์ ที่สามครับนี่เป็นพระ พิมพ์อุ้มบาทหลวงปู่ภูวัดอินทร์ก็เป็นพระที่ สร้างยุคต้นนะครับเป็นพิมพ์นี้ ฐานบัว มวลสารก็ออกแก่ผงน้ำมันครับ ผงพุทธคุณเนื้อก็จะออกหนึบๆสองแล้วก็จะออกสไตล์ พระแก่ผงพุทธคุณครับเนื้อนุ่มหนึบแก่น้ำมันหน่อย ตรงนี้ก็ สัดส่วนก็จะ เนื้อหาก็ จัดมากครับจัดมาก ข้างหลังองค์พระก็ มีความเซ็ตตัวความหนึบ ดูมวลสาร มวลสารครับ เป็นพระยุคต้นของหลวงปู่ภูนะครับ มีค่าแป้งมีมวลสารมีความหนึบ ไอ้ที่เรื่องๆนี่คือแก่น้ำมันตั้งอิ้วนะครับจะมีความหนึบของ ของของเนื้อผงครับมันจะขึ้นแบบ หนึบๆนะฮะเนื้อแบบหนึบๆเหมือนขนมจีนเนื้อแบบขนมจีนเนื้อหนึบ ขอบข้างก็จะเป็นขอบกระบอกนะครับ ขอบกระบอกก็จะเป็นพระที่ เป็นพระยุคต้นก็จะเป็น บล็อกแบบนี้นะครับ ไม่มีสองขอบ เป็นบล็อกแบบเนื้อแบบ แต่ก็มี ความเซ็ตตัวของ ของ ของบล็อกนะครับ ก็จะมีไซส์แบบ คล้ายๆกับสองขอบนะครับแต่ว่า เนื้อก็จะเหนอะอยู่ในช่วง ช่วงแม่พิมพ์นะ พอเราเซ็ตกดผ้าลงไป เนื้อก็จะแน่นอยู่ข้างใน เอฟ ซี ครับถ้าดูชอบดูรักก็ add ไลน์มาสอบถามราคาก็ได้ครับดูให้ชอบค่อย ทักมาสอบถามราคากันได้ครับ ดูให้ชอบดูให้รักก็ ค่อย ค่อยว่ากัน ซื้อให้จบซื้อให้ขาด เพราะถ้าซื้อผ่าน แล้วก็ ไม่ได้ การันตีรับคืนครับซื้อดูให้จบ ถ้าดูไม่ถนัดก็ เอาไปให้คนอื่นที่เขาดูคล่องมาดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเพราะพระนี้ ซื้อมาขายไป พระก็ค่อนข้างจะออก เนื้อผงพุทธคุณหนึบๆลักษณะของพระยุคต้นก็จะประมาณนี้นะครับ แตกต่างจากพระยุคปลายของปู่ปูนะครับ โอเคต่อไปมาดู องค์สุดท้าย พิมพ์ สมเด็จพิมพ์ฐานแซม ก็เป็นพระเนื้อเนื้อหาแก่ น้ำมันตังอิ๋วองค์หนึ่งมวลสารแปลกตาดีครับเป็นพระเก่า เก่ามากครับนี่ดูข้างหลังเนาะ การเซ็ตตัวมวลสารก็ ที่แก่น้ำมัน แปลกตาดีครับ เป็นพระที่ผ่าน การใช้แล้วก็มี การเซ็ตตัว มีน้ำมันมี ส่วนสัมผัสมีความหนึบมีความเนื้อจัดจัด ผงมีเนื้อผง มีเม็ดแร่มีเนื้อผงมีคราบตะไคร้ มวลสารก็ แปลกตาดีครับเพราะว่ามวลสารนี่บางทีก็ มีมวลสารมากมายครับขูดจากพระเจดีย์บ้างมี มวลสารของพระกำแพงบ้างอะไรประมาณนี้ก็หลากหลายครับ มีเศษกล้วยมีเศษจีวรมีเศษก้านธูป พระสมเด็จมี ผงอิทธิเจผงพุทธคุณอะไรเยอะแยะครับ แล้วแต่ว่าองค์ประกอบจะอยู่ส่วนไหนของ ขององค์พระครับ องค์นี้แปลกตาดีครับเป็นพระพิมพ์ฐานแซม ในทางมวลสารก็จะออก หนึบๆผ่านการใช้หน่อย พิมพ์ทรงดูเต็มองค์ก็จะประมาณนี้นะครับ สิบห้านาทีผ่านไปครับองค์นี้องค์สุดท้ายนะครับ เอฟ ซี ก็ฝากไว้ด้วยครับ ถ้าชอบพระองค์ไหนก็ add ไลน์มาสอบถามราคากันได้ครับ องค์นี้ก็หยิบยื่นหยิบยกมา นำเสนอ เอฟ ซี สี่องค์ในวันนี้ก็ ทิ้งท้าย เพียงเท่านี้นะครับ ชอบใจก็ฝากไลน์ไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด ใช้เวลา สิบหก นาทีกว่าเศษ หก นาทีเศษคลิปนี้ขอฝาก ขอกล่าวคำว่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน